โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ครับก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ใน Proleague ไทยสัปดาห์ที่ ห้า ของ Team KongKang ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ครับเก็บแต้มมาได้ เก้า แต้มแล้ว อาทิตย์นี้ครับ Team KongKang ก็ต้องการแต้มเพิ่มอีกเพื่อต้องการอยู่รอดในลีกนะครับให้ทิ้งห่างโซนตกชั้นให้มากที่สุดนะครับมากันที่แมตช์แรกของอาทิตย์นี้ครับเป็นเกมระหว่าง a t Trap Esport เจอกับ Team KongKang นะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์เกมแบบคร่าวๆกันเลยครับ
เอาแล้วเปิดเข้า armory ไปแล้วควันปิดแล้วจะ plant เลยครับ เอาว่า plant แบบนี้ครับโอ้แล้วโดนโซนิกเบิร์ดไปครับ
โอ้ล้มครับ
เอ้าแล้ว
Attackers recovered the bomb defuser.
โอ้โหเป็นไม่ใช่ครับเป็นไนโรเซลครับหรือเปล่าโอ้เป็นโซนิก เบิร์ดเนี่ยแหละ
The attacker's bomb defuser has been dropped.
โอ้แล้วเจ็บด้วยครับแล้วโอ้โหโดนไฟช็อตอีกแต่ว่านี่แรกโอ้แล้วพักกี้ไปติด
Attackers have recovered their
เคมอครับ
นี่ฮะ ยังได้อยู่ครับเอาละไก่เฮียกระเซเทโทแล้วพยายามปืนพกมาแลกกันไปโอ้แล้วสองฝั่ง
Attackers have dropped the bomb defuser.
ไม่ไหวครับสองสองครับเอาครับ
Attackers recovered the defuser.
เดี๋ยวพักกี้คนเดียวครับซีสกายนอนโอ้โหลูดหน้าสั่นเลยครับ
เอาโอ้โห ได้มาสวยมากครับ triple kill ของพักกี้เหลือแค่ plant defuser ครับแบบนี้ครับ โอ้แต่ว่าแต่ว่าซีสกายเจ็บจะตายเหมือนกันแล้วมี vision ดูให้เห็นครับ ขวาตัวซ้ายตัวครับตรงนี้ แล้วซีสกายเจอก่อนได้ไปแล้วนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วพักกี้โอ้โห
Attackers have located the
กิจเจครับมาจนได้ครับแล้วลูกซองครับโอ้เนื้อปืนไม่ว่าครับคนยังยิงแม่นอยู่ครับ
นิดเดียวเท่านั้น
โอ้โหเดียวนะ ตัวบิสเดียวครับ โหแล้วเปิดเร็วข้างหน้าครับ แล้วเปิดระยะแล้วกันแล้วเอ้าแต่ว่าโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วดีครับ
โอ้โหปิวเลยครับแล้วสองตัวครับ
ซีสกายตัดกิจเจคือมาได้หนึ่งคนแต่
โอ้
แกวกาบ้ากษัตริย์พักกี้ล้มลงไปเลยครับจะอัดเข้าเร็ว
Attackers recovered the defuser.
rush เข้ามาตรงนี้แต่ไม่ไหวครับเจอเขาดักอยู่ตรงหน้าเซิร์ฟเวอร์ครับ
โอ้แล้วเสียตัวเจาะสำคัญไปครับ
โอ้คิด ใช่ครับเหมือนจะคิดว่าตอนแรกไปอยู่ข้างบนหมดหรือเปล่าแต่ด้านล่างยังมีอยู่ครับ
งานเข้าจัดๆแล้วครับแอสเซทแบบนี้จะบุกยากครับ
โอ้หน้าต่างก็เข้ายากมีคนเฝ้าด้านบนครับแบบนี้อาจจะต้องกลับย้อนขึ้นไปตีข้างบนก่อนหรือเปล่าครับ
ซีสกายครับปักเคมอไว้กันเหนียวครับ
อาจจะดันตรงฝั่งเซิร์ฟเวอร์ไม่ให้ออกครับ โอ้แต่ก็ยังไม่ง่ายนะเอาแล้วจะเอาแล้วจะโอ้แล้วกากบ้าตัดเซเทสได้อีกหนึ่งคนจับแพนใน smoke ครับเอาแล้วนินจาแพนนี้จะติดโตนี่เบิร์ดไปแต่ว่าดีครับไก่เฮียโดนแมทธิวปาดออกไปเหลือสามต่อสอง
โอ้โดนสติเบิร์ดครับ ขอวางอีกทีไม่ได้ครับ
แล้วยังวางไม่ได้ตอนนี้วางได้แล้วครับกระสุนเหมือนจะหมดแล้วแล้วพยายามจะแบงรู rotate ไว้ตรงนี้ยังไม่เจอล็อกไว้แต่เรียบร้อยล้มแบบนี้ก็เล่นยากเลยกากบ้าครับเก็บซีสกายไปเหลือแมทธิวคนเดียวครับโอ้แผน rushing ไม่สำเร็จแล้วตรงหูแล้วเดินมาใน
โอ
main B แล้วติดเข็มแบบนี้โดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วข้างบนก็มีข้างล่างก็มีแล้วตรงนี้จะเจอกันก่อนไปแล้วเจอกันหมดแล้วแต่ว่าตายอยู่เดียวแมทธิวเก็บโอ้เสียไปตรงนี้เอ้าแล้วออกไปตรงนี้แต่ว่าไม่ไหวครับผมโอ้เหมือนจะได้ครับ
้ เข็ม เอา ไม่มีโอกาสได้ดึงออกเลยครับ โอ้
โอ้ไม่มีเวลาให้พักเลยครับอ้าวครับ สี่สี่ ครับกองแกงครับกลับมาตีเสมอทางฝั่งของอาร์เซฟอีสปอร์ตจนได้ครับแล้วต้องบอกว่าโมเมนตัมเกมเป็นของพวกเขาด้วยครับ
ครับ สีเทปครับ
แฟลชเลยไปนิดนึงครับตรงนี้
เข่าเลยครับสีเทปแล้วเรียบร้อย
เอาแล้วโอ้โหนี่อะกิจเจไปแต่ว่าแลกกันอีกแล้วแล้วเหลือสามสาวแล้วแลกเอาล้มไปข้างนอกครับโดนแกลกาบ้าแล้วลูกโอ้โหแกลกาบ้า
โอ้
double kill แน่นอนแล้วแบบนี้ครับลูกซองอีกแล้วครับ
เหลือฟีโนมิโน
โอ้ shotgun god จริงๆครับแต่ตรง นี้ครับจะแวนเนียนครับฟีโนมินอลเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนพาอยู่แต่ว่าโอ้โหรู้แล้วครับ
Bomb located by attackers.
โดดลงมาแล้วดักดอกไม่ได้ครับ
แล้วจะโอ้โหไม่ไหวครับ เป็นอเวจีครับแล้วกลายเป็นฝั่งของKongKangครับขึ้นนำแล้วครับโอ้โห
โอ้โหสามวินลวดครับ
ใช่ครับอัสเทรปตีไม่ได้ครับตอนนี้ลำบากแล้วครับ เอาครับ หนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายครับตัดสินเกมนี้ครับ พักกี้ยังดักแฮชอยู่แล้วที่เจอได้มาแล้วนี่แล้วเวจีโดนจนได้ครับ
เอาอีกครั้งแล้วใจหัวเรียบร้อย
โอ้มาเสียท่าแฮชนี้ครับ
มาจนได้ครับ โอ้
อ้าวแล้วมีคนโดนแอร์แจ๊บกระเด็นไปตรงนี้แต่ยังไม่ถึงตายครับแล้วพักกี้พยายามจะไหลขึ้นด้านบนมาพยายามจะเคลียร์ด้านบนให้ได้ถ้าเคลียร์ได้คือชนะแน่นอนครับตรงนี้ยิงกล้องทิ้งไปไหล hallway มาตรงออฟฟิศมีด้วยครับ แล้วเหมือนจะรู้ครับว่าออฟฟิศมาครับโอ้แล้วอาร์เมอร์เพนเนลครับแบบนี้ โอ้แล้วพักกี้ต้องใช้ บิชชิ่งราวที่มีอยู่ครับเพื่อเคลียร์ตรงนี้ครับ ยังไม่ได้เปิดกล้องครับแล้วไหลกลับมาอีสแตร์ครับไม่เล่นครับไม่เล่นฝั่งออฟฟิศครับ
แล้วเปิดครับเมื่อกี้
เอาอะ โอ้ยแล้วห้องน้ำอยู่ยากครับแต่ว่าอยู่ไม่ได้จริงๆครับโอ้เอโรลิเซลตายไปเลยครับแล้วตรงนี้มีคนล้มไปอีกหนึ่งคนเป็นพักกี้เหลือสามต่อสองครับไก่เฮียกับกระบ้าแล้วกับกระบ้าได้พักกี้ไปเอาละครับสามต่อสามแต่ว่าอโรลิเซลล้มอยู่ในห้องน้ำไม่มีใครรู้ด้วยครับว่าล้ม
บริเวณเวิร์กช็อปครับ โอ้
ยังไม่กล้าเข้าครับ ด้านบนก็ยังไม่เคลียร์ครับแต่ว่าด้านนี้มันล็อก hatch อีกหนึ่ง hatch ตรงออฟฟิศครับแต่ว่าไม่มีเวลาเหมือนจะไม่พอครับยี่สิบสี่ต้องต้องวางแล้วครับแบบนี้ฮะ แล้ว
ล็อก
มีรูมีรูสแนปไปตรงนี้แล้วเข้าไปยิง
ล็อก
พี ไฟ ดีครับคนละวันแล้วซีสกายอโรลิเซียวไปเกี่ยวกับบ้านยังตัดแมทชิวแล้วเดือสองสองเอาแล้วเหลือแค่วางให้จบครับตรงนี้จะวางได้ไหมส่วนเซเทปก็มันล็อกให้เพื่อนเปิดเอาแล้วครับสี่สิบห้าวิสุดท้ายครับในเกมนี้ครับแล้วเจอที่มาใต้หนึ่งครับแก้วกับบ้าครับเอาแล้วสองต่อหนึ่งครับขอแค่ trade ดีๆครับตรงนี้ล็อกไว้แล้วมาอ้อมเข้าเวิร์กช็อปอีกหนึ่งคนตรงนี้โดนสองต่อหนึ่งแล้วลูกซองสแนปมาตรงนี้ไม่โดนแล้วเรียบร้อยครับเป็นสามแต้มของKongKangครับ
แล้วเป็น quad kill ของกาวกาบ้าครับโอ้โหเก็บสี่
ใช่ครับคว้าสามแต้มสำเร็จครับแล้วนี่ครับให้แกวกระบ้าปลดระเบิดด้วยครับโอ้วันนี้ทำสุดยอดจริงๆครับพาทีมคว้าสามแต้มเต็มเหนืออัสเทปอีสปอร์ตครับ
คือ defense round แต่ละรอบในกาวกาบ้าเนี่ย high impact มากๆครับ
แล้วก็จบเกมไปนะครับ ทีมKongKangสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ เจ็ดต่อห้า ครับ เก็บ สาม คะแนนเต็มมาได้ ซึ่งเกมนี้ครับผมได้ kill รวมไปถึง ยี่สิบ kill เลย ซึ่งเป็น kill ที่มากที่สุดของผมตั้งแต่แข่งมาเลยนะครับ เกมต่อไปเป็นเกมระหว่าง How Esport เจอกับทีมKongKangนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์แบบคร่าวๆกันเลยครับ
โอ้เซตกันไกลมากครับทางฝั่งฮาว
เจาะมาเราเห็นวิ่งผ่านไป
เอาโอ้ ย
ยังกลับมาไหมอีกรอบโหแต่กลับมาพร้อมกระสุนครับ
โอ้โห สกายกาบ้าได้ก่อนครับใช่
เป็นกาวกาบ้าครับ ตัดลูมินี่ไป เสียตัวเจาะไปแล้วครับ
อย่างนี้พื้นที่ด้านล่างก็ระวังได้เลย
แบ่งเข้าไปไม่โดนครับ
เอ้าแล้วเป็นโหดีครับแกวกาบ้าครับตัดยูโตะที่ไดรเข้ามาก่อนได้ครับแล้ววอลไหลเข้ามาตรงนี้แล้วไปไฟรอเลยครับเก็บโทนับเก็บในส่วนของโอริเซียไปได้ครับสามสี่ครับหลังบาร์มีอยู่ที่ปาดมาโอ้โหแต่ปาดแม่นกว่าทางฝั่งกิจเจ
เอา ครับ ยังคงเดือดต่อเนื่องครับ
เหลือสองสี่โทนับดันมาได้สวยกิจเจตัดลูมิน่าไปครับเหลือโทนับคนเดียวแล้วด้านหลังมาไม่ไหวครับโดนตัดเร็วมากครับโอ้กิจเจวันนี้เดือดจัดเลยครับ
เป็นการที่ประสานงานระหว่างกิจเจกับกากาบ้าเก็บไปสองคนห้าคิวครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วกิจเจมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆฮะดูฮะ
เมื่อวานนี้ก็เดือด
hallway ที่แบบ คาดไปถึงเลยแล้วติด magnet อีกอันหนึ่งโอ้โหดูฮะเอาเอาวางไม้มา magnet ช่วยไปเยอะมากครับดูฮะ จุดไฟตรงนี้เราไม่โดนด้วยแอบมุมชิดได้ด้วยครับ
กิเจบอกไม่ได้กินครับ
โอ้แล้วของเยอะมากเลยเข้ามาลูกซองรอบนี้ครับ
เอามาดิรู้เอ
รอบนี้กิจเจบอกได้ครับมาดิฮะแล้วที่ติดไว้อันนึงติดเราจะไงฮะ
อ
มาเนี่ยข้างหลังฮะ ยังเข้าไม่ได้ครับมีการบล็อกมาอยู่ครับต้องเดินเลยเข้าน้ำแทนครับตรงนี้ฮะโอ้ดูครับออริวอล์กอินเหนียวจะจัดครับ
เอายังไม่ได้เข้าครับ
แล้วโบ๊ะไปหนึ่งโอ้โห
แล้วนอนก็มาดี
จะโบ๊ะ
บอกมุมนอนเนี่ยผมคุ้น
ใช่ครับกิจเจครับได้ลูมินี่ไปอีก้คนหนึ่งฮะโอ้ห้องนี้เพื่อสแตททั้งทีมเพื่อห้องนี้ห้องเดียวเลยครับ
โอ ครับ แล้วได้ผลจริงๆครับล่อซื้อได้สองตัวครับ
ใช่ฮะ เอาครับ ยังไม่จบวอล์กอินครับ เอาแล้วโดนจากนี่ฮะกำแพงโอ้กากาบ้ารันเอาออกมาครับ
เหลือยูริโตะคนเดียวครับ
โอ้โหแล้วห้าหนึ่งครับเอาเลยดีมายิง ยั่วๆด้วยครับแฟลชนำเข้าไปก่อนครับ
Defuser drop อยู่ด้านหน้าแต่ว่าก็ห้าหนึ่งครับ
โอ้โห
คัสวีเอสเดอะเวิร์ครับ
ติดเจอรีทัปเตอร์ฮะ เสียวหลังอยู่เหมือนกันครับ แล้วแฟลชเข้าไปตรงนี้โดดยัดมาแล้วลูกซองกิจเจเก็บหมดครับ
อีกสักลูกครับ ทั้งวันครับกิเจตรงนี้
รับจบครับวันนี้ triple kill ของกริดเจครับเป็นฟอเรสลาวของกองแกงครับขึ้นสี่แต้มแล้วครับดูฮะ
อ๋อ
ดูลูกซองแรงจริงๆ
ใช้ได้รอบเดียวครับแผนนี้ สามสิบวิครับเวลาก็เหลือน้อยเข้าไปอีกครับพาว ยูริโตครับ ดูในไซส์อยู่ครับปิงบอกเพื่อนลูมิน่าแผนมาแล้ว
เอาแล้วตัวนี้เจอมาก่อนโอ้โห
อืม เอ้าโอ้โหแล้วซ้อนลายกันเกือบครับ
เอ้าแล้วโอ้โห แต่ว่ายังเอาแล้วแผนไม่สำเร็จครับตรงนี้ลำโอ้โหแล้วโดนซ้อนจากโอ้โหแกวกับบ้า
โอ้โห triple kill ครับ
triple kill ครับ เอาหมดเลยครับแกวกับบ้าวันนี้ครับ
ถูกที่ถูกเวลาครับรอบนี้
ใช่ดูแล้วมุมนี้มันติดคนมุมนี้ไม่ทันระวังครับ เนี่ยดูว่าดูโอ้โหลากทีเดียวครับ
คือถ้าเมื่อกี้ไม่มีกาวกาบ้าเนี่ยเพื่อนที่ซ้อนไลน์กันอยู่เมื่อกี้นี่คืองานเข้าจัดๆเลยครับ
ใช่ครับยังมีมุมให้ยิงฟรีอยู่แล้วโอ้โหแถวนี้มีไหมฮะ
เอาเราเซียวเจาะมาแวบๆๆครับ
เราเจอโดนยิงเราเราสเปรย์ก่อนไปไม่โดนแล้วตรงนี้
โดดหนีออกมาก่อนครับกากาบ้า
เอาละครับพื้นที่ในการเจาะเองก็ไม่ได้ว่าปีเยอะแยะแล้วเขาหลบได้หมดครับตอนนี้โอ้แล้วเจาะทะลุไปนู่นเลยครับ
เจาะคูณสองครับ ห้าสิบวินาทีครับ
เอาละ สตันเข้าไปนำแล้วครับตอนนี้ครับเราจะดันเข้าไซด์มามีรูเปิดและแบบนี้แล้วน่าจะทิมได้อยู่ครับ
โดนวิ่งนำไปแล้วครับ
แต่ต้องระวังคนอ้อมมาอีกด้านหนึ่งแล้วนี่โอ้วิ่งฟรีไหมไม่วิ่งครับ
โอ้โหทำมิ่ง
เกือบจะวิ่งฟรีมาเมื่อกี้ครับแล้วตรงนี้ก็มีครับโอ้ระวังหลายฝั่งครับดูฮะแล้วเราติ๊กเรื่อยๆแล้วนี่ ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกดิจิตอลล้อหลอกอยู่ดูล้อหลอกครับดูล้อหลอก
ต้องเข้าแล้วครับ
วิ่งวิ่ง
แฟดไป
วิ่งหลอกอยู่นะฮะดูฮะวิววิ่งหลอกครับแล้วแฟลชเข้าไปลูกหนึ่ง burn flash ไปตรงนี้เอาแล้วครับแล้วแฟลชนำเข้าไปลูกหนึ่งนี้แล้วไปแล้วไก่เฮียได้อยู่ต่อไปแล้วไดรฟ์ตรงนี้แล้วไปสองคนแล้วนี่ฮะไก่เฮียได้สองเป็นผู้ของไก่เฮียครับแล้วเหลือสามต่อสี่ตอนนี้กลับมาได้เปรียบทางฝั่งของเสียจริงไปไม่ไหวครับ
โอ้แล้วล้มไปครับ
สามสามแล้วเวลาเหลือสิบสามวิตรงนี้ตัดได้หนึ่งครับสล็อตเอาแล้วสามสองโทนะตัดไก่เฮียไปเอายังไงดีครับตรงนี้ต้องแพลนให้แต่เวลาแฮนด์ไม่น่าจะมีแล้วยิงได้เหลือเหลือสองสองต่อโดนกันมาถึงกันแล้วไปอยู่ลุมไม่ได้แล้วได้หนึ่งหนึ่งวันออนวันตรงนี้เลยไงครับ
หนึ่งหนึ่ง
วางดีกว่าครับแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนครับสล็อตต้องโดดออกมาแล้วอย่างนี้
ไม่ทันครับวางทันแน่นอนครับ
แล้วฮันนี่โอ้ยครับฮาวครับผมตีเสมอได้ครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับวันนี้
มันไม่มีทางเลือกสำหรับกิจเจจริงๆครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่วางยังไงก็แพ้ครับ
เอาครับ โอ้แบ่งกันแต้มกันอีกแล้วระหว่างฮาวกับกองแกงยังคงเป็นฮาวที่เสมอกันเยอะมากๆแก้วกระบ้าครับสิบสี่ kill ครับกริดเจสิบเอ็ดอเวจีสิบเอ็ดครับส่วนทางฝั่งลูมิน่าเก้า kill ครับโอ้ยิงกันเยอะเหมือนกันวันนี้
สามตัวของทางฝั่งกองแก๊งยิงเกินสิบสามตัว
ใช่ครับผม
แล้วก็จบเกมกันไปครับ เสมอกันไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์ หกต่อหก นะครับ แบ่งแต้มกันไปทีมละ หนึ่ง แต้มครับ รวม สอง แมตช์ทีมกองแก๊งเก็บเพิ่มได้ สี่ คะแนนมี สิบสาม แต้มนะครับ ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ หก แต้ม ถึงจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่พวกเราก็ยังจะไม่ประมาทครับ ทีมกองแก๊งจะพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด เพื่อให้อยู่รอดแล้วก็ทำอันดับในลีกนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์ทีมกองแก๊งด้วยนะครับ ทีมเราจะค่อยๆพัฒนากันต่อไปครับผม แล้วก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม และวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.